ถ้าเบื่อเขาก็มาหาเราได้นะ
เดเดอร์พาแช่บ่อลับใจกลางธรรมชาติที่เขื่อนระบม จังหวัดฉะเชิงเทราทริปนี้เราออกเดินทางจากกรุงเทพ ใช้เวลาเพียง สอง ชั่วโมงก็มาถึงแล้วบอกเลยว่าหิวใจแล้วสุดๆม้าม้าและเดินเนี่ย สนุกกันมากๆเพราะเดินทางกับเพื่อนรู้ใจ Subaru Forester สายลุยถูกใจสิ่งนี้ เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ ช่วยให้ในการขับขี่มีความสมดุลยิ่งขึ้น ลดการสั่นสะเทือน ขับแล้วนิ่งมาก ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ แบบสมรรถนะ full time พื้นที่เก็บสัมภาระ ห้าร้อยยี่สิบ ลิตร กว้างมาก เกาะถนนดีเยี่ยม ทรงตัวได้ดีหนึบทุกโค้งเทคโนโลยี EyeSight สี่จุดศูนย์ กล้องสเตอริโอคู่หน้า เพิ่มมุมมองให้กว้างขึ้นถึง สอง เท่า มาพร้อมกับคุณสมบัติด้านความปลอดภัย พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง X Mode ฟังก์ชันนี้จะทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ช่วยให้รถของเราสามารถผ่านไปได้ทุกเส้นทางอุปสรรค
เพื่อนรู้ใจคันใหม่ Subaru Forester